แล้วก็ถ่ายแนวนอนจับตรงนั้น หมุน ไม่แล้วก็หมุนเอาเราอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็หมุนเอาอย่างนี้นะ
วันนี้ หลวงพ่อ มาเยี่ยมชมพี่ตูค่ะ พาลูกศิษย์มาเต็มหมดเลย นี่มากันเต็มหมดเลย บรรยากาศบ้านพี่ตูสบายมาก
เต็มที่
ปูเสือปูเสือ
สงยามสงยามหลวงปู่มาเนี่ย แบกว่าท่านเหมือนจ้ะ เข้าวัดได้ยันว่าผม
หลวงปู่มาจากที่ไหนคะ
เข็ม
ว่าหลวงปู่มาจากวัดที่ไหนคะละอ๋อวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด อันนี้หลวงปู่ไพฑูรย์
<laughs>
อำเภอ
หลายแล้ว
ขวัญร้อยเอ็ด นาม
ของลูกเคยแล้วก็ดี
เรียก
หลวงปู่ประคำทอง
หลวงปู่ประคำทอง
หลวงปู่หนู
แล้วก็หลวงปู่หนู
ค่ะ
เวลามีงานพุทธาภิเษกก็จะมีพระเถระ สองรูปนั่งประกบอธิษฐาน
ค่ะ
โดยเฉพาะที่วัดหลวงปู่ศิลา แล้วก็หลวงปู่
นั่นนี่ทำมันออกมาแล้ว
วันนี้ลูกศิษย์มาเยอะมากเลย
มาเยอะ แล้วได้ของที่ระลึก กับพระอาจารย์หรือยัง
ยังค่ะ
ยัง พระอาจารย์เหลืออยู่อ่ะพระอาจารย์
ยังไงบอกเขากำลังมาอยู่
เหลือบอก ฝากลูกหลาน
<laughs>
พระเลยพระปิดตาของหลวงปู่
หลวงปู่ศิลาก็มี
พระปิดตาของหลวงปู่ศิลา
ของหลวงปู่ไพฑูรย์นี่ของหลวงปู่ไพฑูรย์เรา
ค่ะ
เอามาหมดกันละ อันหลวงปู่ขันบ่มดยามบ่ให้เมื่อได้ขน่อย
ถ่ายได้นะคะ แต่ว่ายืนใกล้ๆเนี่ยยืนตรงเนี้ยที่ตะกร้าเนี่ยค่ะ
ไปไทยไหมนี่
เดี๋ยวลุงมันอยู่นั่นอยู่มาถึงแล้วก็ไปท้ายรถ
ถ่ายได้ค่ะน้องไป
เออ
ยืนอยู่ไกลๆนี่ก็ได้
ไม่นี่ไปข้างๆนะไปเดี๋ยวปูพาไป
นั่นนะคะ บอก
ไปถ่ายได้เลย
ไปท้ายลูกไปท้าย
อาจารย์สุวิทย์ อาจารย์สุวิทย์
ครับตัวนี้เอาไปครับ
ไปนั่งอยู่ทางท้าย
อาจารย์มาทางสุดท้ายแล้ว
เพราะว่าเพิ่นให้คอย ขึ้นละ คอยกันยากแต่ละโมครูบาอาจารย์คนนั้นเป็นประเทศ ปกติเขาจะปกตินี่ที่นั่งข้าง
FC มาหาพี่ตูค่ะ จ้า
ผู้หนูเดี๋ยวจะเปลี่ยนผมมีไปได้มันได้ บอกมาน้ำซากเดียวของ
โอ้ย
เห็นเอาเปรียบมัดปีมาจากกัน
มาน้ำหลวงปู่ก็คิดว่าหลวงปู่มาแก่ผมก็บ่ถือ
ปู่เสือ
คิดว่าตั้งแต่คิดว่าตั้งแต่ผมเสียเปรียบพระเจ้าอยู่แล้ว
ถือกล้องให้แป๊บถือกล้องให้แป๊บเดี๋ยวเอาแต่รับอันนี้แป๊บ
หัวท่านกันปวดด้วยเห็นว่ากระได
หลวงปู่มันหูเนี่ย
ฮู้กันว่าสิมากันว่าหลวงปู่นี่มานำ
หลวงปู่ไปต้องมีของแจก
ตรงนี้ของแจกผมก็เลย บ่กัดไปกับหลวง
มันสิทับกัน
ว่าไปมีหลวงปู่นี่ผมสิบ่ยามมา
ว่ามันจะทับกัน
แม่น
ไอ้ ลงแล้วก็ไล่สดเลย
พวกเราเดี๋ยวลงมาเลย อันเรื่องจะคิดไปยังไง
ครับผม เอายังมาถึง7นะ10 นาทีนะ
เอาไปหลาย
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุก ๆกำลังใจ อันนี้
อันนี้ถ่ายวิดีโอบอก
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งถือ
วิดีโอ
ยางไป
เดี๋ยวเขาให้ถ่ายนี่ก่อน
โอ้ย เกือบยาก เกือบยาก แต่ว่าท่านยากแต่เกือบจะเสีย
มาที่ไหนมา มา เราเรื่อยเรื่องอะไรกันสามารถค้าขายคุณสิ่งใดสิ่งใดให้มันมีกินสุขถือแนวจะมีเกียรติจังเลย
เดี๋ยวก็จะ
หาจะ
ลง
หาจะกำจะเวท
ก็จะถ่ายทอด
เรียนข้อมูลเขาว่ามันจะเสียง ทำไมข้อทุกขอบดอกทุกเส้นด้านตอนตกเล่าหู ทุกปีก็ขากระจำคอยองค์สมาเจ้าเทวดาผู้วาจันทร์บกปักรักษาคุ้มครองพระเจ้าอยู่เย็นเป็นสุขอยู่เย็นสุขมากมีรวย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  เอาไว้ทายมือหลานต่อไป
สร้างแพหลายๆเสือ
ผมจะเอาไปมัดให้สร้างกันอันนี้
มาสร้าง
ข้อสั่ง
ตัวเว้ย
มันข้อสั่ง
ให้ลงตามมัดให้ก่อน
เบียร์
ไม่เป็นไรค่ะ
ละนี่ ของหลวงปู่ด้วยนี่ อยู่เย็นเป็นสุขเด้อลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ปู่เอา
อย่าดื้อเด้อ
สายสิญจน์ไปมัดที่
พ่อจากขึ้น
อัดวิดีโอใช่ไหมนี่
ใช่
เป็นอย่างประเภทนี้ เป็นประเภทนี้
อย่าดื้ออย่า
หลงหินว่า
ปูเอาหยังไก่เสื้อไว้ไว้นี่ล่ะ
อืม
เอานี่เลยดูเปิดไลน์เลยดีกว่า
เอาเปิดไลฟ์
เปิดไลน์เลยดีกว่าไลฟ์สด อะไร กินได้ไหม
สักนิดนะสักนิด
อ่ะเปิดพรให้เขาแล้วก็ลงไลน์ขึ้นมา
คลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ